ข้อไหนที่เหมือนกับห้าส่วนหกหารกับหนึ่งส่วนสอง ห้าส่วนหกหารหนึ่งส่วนสอง งั้นเอางี้ก่อน ห้าส่วนหกหารหนึ่งส่วนสอง ห้าส่วนหกหารหนึ่งส่วนสอง ห้าส่วนหกหารก็คือเปลี่ยนเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน หนึ่งส่วนสองเป็นสองส่วนหนึ่ง ห้าคูณสองได้สิบ อ่า ก็คือหารคือคูณด้วยตัวตรงข้าม หารคือคูณด้วยตัวตรงข้าม ข้อที่ถูกก็คือห้าส่วนหกคูณสองส่วนหนึ่ง ข้อ C cat ข้อหนึ่งค่ะลูก แต่ว่าแพททำข้อสองให้หน่อยสิคะ quarter ของครึ่ง เท่ากับ a quarter คือหนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนสี่ของหนึ่งส่วนสองเท่ากับเท่าไหร่ หนูจับคูณให้หน่อยนะคะอ่าฮะ
ตอบข้อ B ค่ะ
อ่ะหนึ่งส่วนแปด A third square is equal to third square เท่ากับเท่าไหร่ อ๋อ a third ก็สาม square ก็ตึ๊ดตึ๊ด equal อะไร S Q U A R E D third square equal to อืม หนูว่า หนูพอรู้ไหมคะลูก เออ ข้อนี้เตอตอบอะไรอ่ะ
เก้าข้อ B ค่ะ
Third เอ่อ มันมาจากไหนเหรอคะลูก ทำไมหนูถึงตอบ B ล่ะ
เพราะมัน square ค่ะ
อืม อืม ใช่เลย subtract สองส่วนห้า from สองส่วนสาม ลบสองส่วน subtract สองส่วนห้า from สองส่วนสาม เอาสองส่วนสามตั้งเนาะ ลบสองส่วนห้า subtract สองส่วนห้า from สองส่วนสาม อือฮึ งั้นหนูหาข้อ หนึ่งจุดสี่ ให้ครูหน่อยค่ะลูก สองส่วนห้า subtract คือลบ ข้อไหนน่าจะถูกกว่า เราต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนเนาะ คุณครูทำให้เป็นสิบห้าแล้วกันเนาะ ถ้าเอาเอาห้าคูณสามเอาสามคูณห้าได้สิบห้า ตัวที่คูณห้าต้องคูณทั้งบนทั้งล่าง อันนี้ต้องถ้าคูณสามก็คูณทั้งบนทั้งล่าง ข้างล่างจะได้เป็นสิบห้าเท่ากัน จะได้คิดออกนะคะโลก สองส่วน อันนี้เป็น สองส่วนห้า เอ่อ หก ลบสิบ ส่วนสิบห้า ข้อไหนถูกนะ
บีค่ะ
อ่า The square root of the numerator in four nine is square root square root ของสี่ส่วนเก้า square root แปลว่า ให้หาหนึ่งตัวของทั้งสองตัวคูณกัน สี่มาจากสองคูณสอง เก้ามาจากสามคูณสาม หา square root ของสี่ส่วนเก้าก็คือเอามาตัวเดียว สี่มาจากสองคูณสอง เก้ามาจากสามคูณสาม square root คือสอง สองส่วนสาม เอ๊ะ แต่ว่าหาไม่มีเลยแฮะ เออเขาอาจจะลืมใส่อะค่ะเรางั้นหนูเติมข้อ B ไปนะคะเรา The square root ของสี่ส่วนเก้าคือสองส่วนสามค่ะลูก ค่ะ อืม แต่สิบหก เออ หนึ่งจุดหกครูว่าง่าย Which one of the following is not an equivalent fraction? Equivalent คือเหมือน ข้อไหนที่ไม่เหมือนสองเศษห้าส่วนหกค่ะ งั้นครูทำเป็นเศษเกินก่อนนะคะ หกคูณสองได้สิบสอง สิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดส่วนหก อ่า ข้อไหนไม่เป็นสิบเจ็ดส่วนหก หรือว่าสองเศษห้าส่วนหก เดี๋ยว อ่า บางข้อเดี๋ยวครูดูสิ ถ้าครูหารด้วย อืม ข้อนี้ถ้าครูหารด้วยสี่ ครูหารด้วยสี่ ยี่สิบหารสี่ได้ห้า ยี่สิบสี่หารสี่ได้หก ก็เนี่ยสองเศษห้าส่วนหก ข้อ D dog ใช่แล้ว แต่เขาถามว่าข้อไหนไม่ใช่ เดี๋ยวลองไปแต่ละข้อนะ อ๋อ นี่สิบเจ็ดส่วนหกใช่แล้วเนาะ เหลือแค่สองข้อ ไอ้สิบห้าส่วนหกไม่รู้จะเอาอะไรหารนะคะลูก ข้อที่ไม่ใช่คือข้อนี้ แต่ถ้าครูลองเอาหกสิบแปดหารยี่สิบสี่นะ ยี่สิบสี่ เอ่อ ประมาณสองครั้งได้สี่สิบแปด อ่าฮะ เหลือยี่สิบ ก็สองเศษยี่สิบส่วนยี่สิบสี่ ครูหารด้วยห้าแล้วกันนะ เอ้ย หารสี่แล้วกัน หารสี่ ยี่สิบหารสี่ได้ห้า ยี่สิบสี่หารสี่ได้หก ข้อ B boy ใช่แล้ว ส่วนข้อที่ไม่ใช่คือข้อ C นะคะลูก ข้อ C ไม่ตรงเลยค่ะ ข้อนี้มันเยอะอ่ะ เดี๋ยวหนูลองดูนะว่าหนูจะจดไว้หรือเปล่าค่ะลูก ข้อ หนึ่งจุดหก ค่ะ not
ตอบข้อสี่ค่ะ
ข้อ อ่าอ่า fifth ใช่ไหม divide by two หารสองหารสองคูณหนึ่งส่วนสองโอ C cat ค่ะอ่า ข้อ หนึ่งจุดแปด A half add to the product of four and five equal to half หนึ่งส่วนสอง บวก add คือบวก product of four and five product คือคูณ สี่แล้วก็ห้าป่ะคะลูก equal to เออ four and five หรอ น่าจะเป็นสี่ส่วนห้าเนาะ อือ เอ่อครูทำให้เป็น คูณทำให้เป็นสองอ่าสิบแล้วกันค่ะ คูณสองแปด หนึ่งบวกแปดอ่า แต่ไม่เห็นมีเลยเนี่ย a half add to product of four and five สี่ห้าไม่เป็นไรช่างมัน เอ่อหนึ่งบวกแปดเป็นเก้าส่วนสิบอ่ะฮะ ก็จะมีน่าจะเป็นข้อดีนะเก้าส่วนสิบค่ะ หนึ่งจุดแปดครูไป หนึ่งจุดเก้า นะคะ Find the value of x in this number pattern เพิ่มทีละอันนี้สาม อันนี้หก อันนี้สิบสองหนูหาตัวถัดไปหน่อยสิคะลูกค่ะหนึ่งส่วนสาม หนึ่งส่วนหก หนึ่งส่วนสิบสอง มีให้เลือกสี่ตัว
ครับพี่น้องสื่อมวลชน พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมนายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยครับ พร้อมด้วยคณะของพรรคและเลขาธิการพรรค พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลนะครับ วันนี้เราจะขออนุญาตแถลง ถึงการประชุมร่วมกันนะครับ ของแปดพรรคร่วม ที่ได้มาจัดตั้งพรรคเพื่อไทย หลังจากที่พรรคก้าวไกลนะครับ ในฐานะที่เป็นพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ได้ประกาศในการ รับส่งมอบภารกิจให้พรรคเพื่อไทย พรรคลำดับที่สองเป็น
ตอบข้อ A ค่ะ
อ่าฮะ อ๋อ มันเพิ่ม เออสามบวกสามได้หกเนาะอันนี้ อันนี้สามอันนี้สามบวกสามได้หกแต่นี้หกบวกหกได้สิบสอง
แป๊บนึงอะขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนค่ะ
โอเคค่ะ
ตอบ B ค่ะ
อันนี้เหรอลูก
B ค่ะ
อ๋อ B B ถูกค่ะ ใช่สิบสองบวกสิบสองอ่า เดี๋ยวครูจะช่วยสิข้อสิบ If a number is multiplied by um, five eight the answer is one fourth. What is the number? A number multiply by ห้าส่วนแปด a number ครูให้เป็น n แล้วกันนะคะ คูณด้วยห้าส่วนแปด ได้หนึ่งส่วนสี่อะไรคูณห้าส่วนแปดได้หนึ่งส่วนสี่ แสดงว่าหนูเรียนเรื่องสมการไปแล้วเมื่อตอนป หกอะเนาะ n คูณห้าส่วนแปดได้หนึ่งส่วนสี่ถ้าครูอยากรู้ n ครูก็เอาหนึ่งส่วนสี่คูณด้วยแปดหารห้า หนูหาคำตอบข้อนี้ให้หน่อยสิคะแล้วค่ะ มีไหม ถ้าไม่มีหนูก็หาให้หน่อย ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ
ตอบข้อ B ค่ะ
อือฮึเดี๋ยวครูคิดนะคะแล้วสี่หนึ่งสี่แปดหารสี่ได้สอง อือฮึสองส่วนห้าตอบข้อนี้นะคะลูกอ่างั้นแพท เอ่อดูหรือจดไว้ละกันถ้าหนูโอเคบอกครูนะคะ เราก็จับไปคูณกันหนึ่งส่วนสี่คูณแปดส่วนห้าสี่หนึ่งสี่สี่สองแปดใช่ไหม ก็ได้สองส่วนห้าตอบกอไก่ข้อ A ค่ะ
ได้ตามที่พรรคเพื่อไทยเสนอ เพื่อให้นำมาซึ่งเสียงสนับสนุนจาก สมาชิกสภา ที่จะได้แสดงบรรยากาศของ งานของสภาผู้แทนราษฎร ซึ่ง
ไป
ภาพด้านนี้เองก็จะถูกพิมพ์จากทางที่ประชุม
โทษที
ให้เป็น เสรีภาพ
ไม่เอาแล้วกัน
ท่านจะได้พิจารณากันต่อไป ในลำดับที่สามครับเป็นงาน เป็นงานนอกเหนือจากนี้ ที่พิมพ์ได้ ให้สิทธิ์ต่อพรรคแกนนำใหม่พรรคก้าวไกลได้พิจารณา ก็ขออนุญาตเรียน พี่น้องสื่อมวลชนขอความชัดเจนว่าเราได้มีโอกาสให้เนื้อหาที่ การได้ความการเป็นข่าวแล้ว
อืม ชีตนั้นแหละนะคะที่ครูส่งให้
เราที่
คราวนี้
แล้วครับ
worksheet นี้เขาบอกอ๋อเขาให้เราอะ ไป เขียนตัวอักษรในช่วงที่เป็นเศษส่วนตามที่เขาบอก อย่างเช่น สามส่วนสี่ใช่ไหมอันนี้
ในวันนี้เราของที่ประชุมได้
เลขหนึ่ง และสามส่วนสี่มันมีทั้งหมดกี่ช่อง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด มีสิบสองช่อง หนึ่ง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด มีสิบสองช่อง อ่า ถ้าเกิดแบ่งเป็นสี่ส่วนก็ช่องละสามเนาะ ข้อ A อ่ะ ปึ๊บ แบ่งเป็นสี่ส่วนช่องละสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ คุณครูแบ่งเป็นสี่ส่วน หนึ่ง สอง สาม สี่ เศษสามส่วนสี่อยู่ตรงนี้ค่ะ ข้อ A อยู่ตรงนี้ อ่ะ A อยู่ตรงนี้ ปึ๊บ งั้นคุณครูจะให้แพททำตรงเนี้ย ส่งครูหน่อยนะคะแล้วว่าแต่ละตัวอยู่ตรงไหน A ได้แล้ว เดี๋ยวหนูก็ทำ B C D E F ไปนะคะลูก อ่า แล้วครูมาอธิบายก่อนนะคะลูก ส่วนเจ้า อ่า อันนี้ ข้อไหนน้อยกว่ามากกว่าเท่ากับ เดี๋ยวครูทำให้ดูนะ หนูก็คูณไขว้ไปเลยนะคะ เพราะว่า เพราะถ้าคูณตรงนี้ปุ๊บ อ่า สิบเอ็ด อ่า คูณไขว้อย่างนี้นะลูก สิบเอ็ดคูณเจ็ดได้เจ็ดสิบเจ็ด เก้าเก้าแปดสิบเอ็ด ข้างล่างเป็น เก้าคูณสิบเอ็ดได้เก้าสิบเก้า อ่ะ ปึ๊บ เจ็ดสิบเจ็ด มันเป็นไงนะ คุณ เอ่อ ตัวนี้ครูเอา เจ็ดคูณสิบเอ็ดนะ ได้เจ็ดสิบเจ็ด คูณแบบไขว้ๆอ่ะนะ อ่า เจ็ดคูณสิบเอ็ด ได้เจ็ดสิบเจ็ด ครูคูณแบบไขว้เหมือนกันนะคะ เก้าคูณเก้าได้แปดสิบเอ็ด อ่าฮะ คราวนี้เจ็ดสิบเจ็ดน้อยกว่า ใส่เครื่องหมายน้อยกว่า อ่า ค่ะ ส่วนข้ออื่นหนูก็ลองทำดูนะคะ น้อยกว่ามากกว่าเท่ากับอือฮึถ้าหนูสงสัยข้อไหนถามครูได้เลย อันนี้ก็ให้เรียงอ่าแต่เดี๋ยวอันข้อสี่หนูทำพร้อมครูก็ได้ เดี๋ยวครูสอนให้ ส่วนข้อที่เหลือหนูค่อยทำมาส่ง ข้อ question สี่ เดี๋ยวครูสอนให้นะคะ เอ่อดูว่าอันไหนเยอะกว่ากันเนาะอืมงั้นเราจะทำให้ทุกตัวเป็นเศษเกินให้หมดเลย มันจะได้ดูง่ายๆหน่อยสามห้าสิบห้า สิบห้าคูณสี่เป็นสิบเก้าส่วนห้า อ่ามาจากนี้นะสามคูณห้าได้สิบห้า บวกกับสี่นะลูกได้สิบเก้าส่วนห้า อันนี้สาม สามห้าสิบห้านะคะลูกบวกกับสองค่ะ สิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ดส่วนห้าเนาะอ่า อันนี้สิบเจ็ดส่วนสี่ดูแต่ละตัวไปก่อนแล้วกัน ยี่สิบเอ็ดส่วนห้าได้อยู่แล้วสองสามหกหกบวกสองเป็นแปดส่วนสามห้าอันนี้ห้าส่วนสองแล้วเราก็ไปหารดูว่าข้อไหนอืม ascending เอ่อถ้า descending มากไปน้อย อันนี้น้อยไปมากเนาะน้อยไปมาก ครูจะใช้วิธีหารทำให้เป็นทศนิยม ครูจะได้พอรู้ว่าอันไหนเยอะกว่ากันค่ะ เออ สิบเก้าหารห้า อ่าครูถ้าทำเงี้ยแหละสิบเก้าหารห้าได้สามจุดแปดอืมเดี๋ยวครูคิดกันนะสามห้าสิบห้านะคะ เหลือสี่สิบ สิบเก้าลบห้าเหลือสี่สิบจุดอ่ะแปดห้าสี่สิบอันแรกสามจุดแปดอันที่สองสิบเจ็ดหารสี่ ได้สี่จุดสองห้า อันนี้สิบเจ็ดหารห้าได้สามจุดสี่อ่ะ ยี่สิบเอ็ดหารห้า ได้สี่จุดสองอ่าฮะ แล้วก็อันสุดท้ายอ่าแปดหารสามได้สองจุดหก ห้าหารสองได้ห้าหารสองได้สองจุดห้า เรียงจากน้อยไปมากอืมอันไหนน้อยสุดคะลูก แพทหาให้ครูหน่อย
ที่ ก็ในช่องที่ ที่ช่องที่ช่องได้
อันนี้นะ ตั้งแต่อันนี้ใช่ปะ สามจุดแปด สี่จุดสองห้า สามจุดสี่ สี่จุดสอง สองจุดหก สองจุดห้า
เป็นทางเลือก เป็นทางเลือกที่หนึ่ง
ห้าจุด
สอง
ห้าส่วนสองค่ะ
อ๋อโอเค ห้าส่วนสอง โอเค question four เนาะอ่ะ ก็เรียงไปตามนี้เลยเดี๋ยวหนูก็เรียงมาแล้วกันเนาะค่ะ ห้าส่วนสองน้อยสุดอ่า ปึ๊บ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 อ่าครูเขียนตรงนี้แล้วกัน แล้วเราก็เรียงไปเรื่อยๆแหละนะคะลูกอ่า อันนี้เขาให้บวกกันนะคะ บวกก็คือตัวที่ไม่ใส่ส่วนครูเขียนในนี้นะคะ เลขหนึ่งไปหนึ่งส่วนหกบวกสองส่วนหนึ่งบวกสองส่วนสามครูทำให้เป็นหกละกัน ทึดสามคูณสองได้หกหนึ่งคูณหกได้หกหกคูณหนึ่งได้หกเนาะอันนี้คูณให้เหมือนกันคูณหกอันนี้คูณสองเนาะ อันหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งอันนี้หกสองสิบสองสองสองสี่ค่ะลูกข้างล่างเป็นหกหมดเลยเนาะหกคูณหนึ่งได้หกหกหกอ่า หนึ่งบวกสิบสองบวกสี่ได้สิบสามสิบสามบวกสี่เป็นสิบเจ็ด ได้สิบเจ็ดส่วนหกอ่า ครูทำเป็นเศษเกินสิบเจ็ดส่วนหก หกสองสิบสองค่ะลูกอ่าเหลือห้าเนาะตอบสองเศษห้าส่วนหก สองเศษห้าส่วนหกปึ๊บ หน้านี้เดี๋ยวคุณครูดูให้นะสีดำนะคะว่าหนูต้องทำอันไหนมั่ง B C D E F อันนี้หนูเอาตัวอักษรไปใส่นะคะลูกในในตัวภาพนี้นะคะลูกเอาเอาตัวอักษรไปใส่ในภาพว่ามันน่าจะอยู่ตรงไหน อันนี้หนูทำข้อที่เหลือทั้งหมดนะคะ คือมากกว่าน้อยกว่า เรียงก็ไม่เป็นไรครูทำให้แล้วอัน question สี่ก็ไม่เป็นไรอ่า แล้วหนูก็ทำ ห้าจุดหนึ่ง แล้วก็ห้าจุดเอ้ย ห้าจุดหนึ่ง ทำแล้วอ่ะ แล้วก็ทำ ห้าจุดสอง ก็จะมีเนี่ยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ข้ออ่าฮะครูส่งชีทไปให้หนูนะคะเรา ข้อไหนสงสัยถามได้เลยค่ะ